ครับสวัสดีวันที่14พฤศจิกายน2566ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยวันนี้เราก็อยู่ที่สถานีหนองคายนะสถานีหนองคายกับรถด่วนพิเศษอิสานมรรคาขบวนที่26หนองคายกรุงเทพ ก็เคลื่อนตัวออกจากสถานีหนองคายเวลา 19.40 น 19.40 น ตอนนี้ขบวนรถก็เคลื่อนตัวออกแล้วนะเมื่อเคลื่อนตัวออกมาแล้วนะแล้วก็เร่งความเร็วให้ได้สักประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ลงห้ามล้อลดความเร็วลงให้เหลือ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อเป็นการทดลองห้ามล้อไปในตัวนะครับผม นะการทดลองห้ามล้อเนี่ยก็ต้องทดลองที่ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและที่ความเร็วสูงสุดนะของขบวนทุกขบวนนะครับผมจะต้องทำการทดลองเช่นเดียวกันหมดนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะไม่ใช่ไม่ทดลองแล้วทำขบวนไปอยู่ๆเกิดเหตุฉุกเฉินต้องลงห้ามล้อทันทีทันใดพระเจ้าพระคุณเอ้ยนะใส่ไปแล้วมันไม่หยุดมันนะมันไหลโจกไหลโจกอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะงั้นเขาก็เลยมีข้อกำหนดว่าท่านจะต้องทำการทดลองห้ามล้อที่ความเร็ว 20 นะ และที่ความเร็วสูงสุดณสถานีต้นทางและสถานีระหว่างทางที่มีการเปลี่ยนพนักงานรถจักรเปลี่ยนรถจักรมีการสับเปลี่ยนอะไรต่างๆนานา ตอนนี้ฉันก็ให้ดูวิวทิวทัศน์นะรถ ด่วนพิเศษอิสานมรรคาขบวนที่26นะช่วงหนองคายไปถึงอุดรนะหนองคายไปถึงอุดรมันก็จะมืดๆค่ำๆอย่างนี้แหละเพราะฉันออกมามันมืดแล้วเนาะส่วนมากฉันก็จะทำงานกลางค่ำกลางคืนนะกลางค่ำกลางคืนนะมันก็วิวทิวทัศน์มันก็จะมืดๆนะนานๆทีจะมากลางวัน ควันอะไรแล้วเนี่ย นะควันอะไรช่วงนี้ก็ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะบางทีฝนก็เริ่มล้างลาหายไปแล้วนะล้างลาหายไปมันก็แห้งๆนะมันก็แห้งๆอากาศมันก็แห้งๆนะครับผมฝุ่นเฟินมันก็อาจจะมีมาบ้างนะครับผมก็ปีที่ปิดจมูกก็นั่นเอามาปิดก็บ้างนะครับผมนะต่อไปก็สถานีนาทานะสถานีนาทานี่ก็เครื่องกั้นดีแล้วกั้นดีแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ใช้รถจักร QSY 5240 5240 ทำการนะครับผมก็สบายนะครับผมเพราะว่ามีแอร์เรียบร้อยนะว่าตรงประตูเขาก็กันทรงกันเสียงเรียบร้อยนะนี่สถานีนาทานะแล้วก็รับห่วงฟลับไปเดี๋ยวเขาก็ถามอีกว่าห่วงคืออะไรพี่อะไรนะครับห่วงตาทางสะดวกนะแกก็ไปพิมพ์นะพิมพ์ใน Google นะพิมพ์คำว่าห่วงตาทางสะดวกรถไฟนะครับผมเพราะว่าฉันเคยลงไปนะหลายครั้งหลายคราแล้วนะพอลงไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันเดินดราม่านะครับผมเดี๋ยวมีการดราม่าเอาเป็นว่าเราดูวิวทิวทัศน์ดีกว่านะดูวิวทิวทัศน์นะ ผ่านสถานีนาทาแล้วต่อไปก็สถานีนาผู้เป็นไงสวยงามไหมไฟฟืนสว่างไสวนะยามค่ำคืนนะครับผม นะใครเห็นอะไรก็บอกด้วยนะครับผมยามค่ำคืนเห็นอะไรก็บอกด้วยนะจะได้ฉันก็ได้กลับย้อนกลับมาดูฉันก็อยากเห็นเหมือนกันนะบางคนบอกว่ามันเจอผีเจออะไรบ้างไหมก็อยากถามว่าผีมันหน้าตามันเป็นอะไรยังไงอ่ะฉันจะได้บอกถูกแต่เป็น เงาดำตะคุ่มตะคุ่มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะเนาะต่อไปก็สถานีอุดรนะครับสถานีอุดรก็จะเข้าสถานีอุดรนี่ก็เป็นไงโอ้ใหญ่โตโมโหลานนะครับผม นะบ้านเมืองเขาเจริญนะครับอุดรนี่เขาก็มีเสียงเล่าขานเล่าลือว่าสาวสวยสาวสวย นะสาวอุดรสวย ฉันก็อยากจะเห็นอยากจะพบอยากจะเจอเหมือนกันนะ <laughs> ว่าจะสวยแค่ไหนตอนนี้เราก็เอานำขบวนเข้าสู่สถานีอุดรแล้วเพื่อจอดรับส่งผู้โดยสารนะจอดรับส่งผู้โดยสารหน่วยเครื่องกั้นต้นหน้าเนี่ยมันก็ยังไม่กั้นเลยมันเหมือนเป็นร้านอาหารแล้วก็มีทางลักผ่านให้ข้ามกันเนาะแม่งข้ามสบายอกสบายใจเลยนะสักวันนั้นเอาไม่อยู่จะเลยไป ทักทายซะหน่อยตรงเครื่องกั้นเนี่ยนะไม่รู้ของการรถไฟหรือของใครนะครับผมนะ ตอนนี้ก็จอดรับส่งผู้โดยสารแล้วนะขบวนรถก็จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีอุดรเป็นที่เรียบร้อยเมื่อจอดเรียบร้อยแล้วส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วก็เคลื่อนขบวนรถต่อไปนะทำขบวนต่อไปนะเดี๋ยววันนี้ฉันก็จะไปเปลี่ยนเวรที่บ้านพงบ้านไผ่เดี๋ยว ก็จะถ่ายห้วยสามพาดกับอะไรจักราชนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะให้ FC ที่ขอมาเขาขอมาหลายครั้งหลายคราแล้วนะแต่อีเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ นะครับผมเราก็ไม่ค่อยได้ ผ่านมาเนาะผ่านมาเนาะอุดรนี่ก็เป็นเมืองใหญ่เมืองโตมโหฬารนะแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับผมนะก็ดูแสงสีในยามค่ำคืนโอ้โหน่าเที่ยวมากเลยนะน่าเที่ยวมากเลยถ้าเราเป็นวัยรุ่นก็น่ามาท่องมาเที่ยวกันนะครับผม บ้านเมืองก็ใหญ่โตตึกรามบ้านช่องเขาก็ใหญ่ตึกนะตึกเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็เคลื่อนออกจากสถานีอุดรมาแล้วนะก็มาพูดไปเรื่อยนะครับผมนะแกให้ไม่ขายเหงาดีกว่าแบบไม่มีเสียงมีอะไรเลยอ่ะเนี่ยเครื่องกันดีแล้วนะกันดีแล้วนะครับผมถ้าเกิดไม่นั่นอะไรมันก็ไม่มีเสียงมีอะไรเลยนะก็ต้องพูดโม้ไปเรื่อย พูดโม้ไปเรื่อย